อย่าเป็นมารทางหัวใจ เจ้าจงไป พร้อมรักลา คนบุรี มวนสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหา แฟนเลิกเรา เราเลิกยาเมื่อแฟนลาเหมือนฟัน จางเทิบเทิบ คือคนมันเหลือเพียงร่างคือคนมันเหลือเพียงร่างใจเดินทางจะบอกความคนบุรีเหมือนมันเหลือคนคิดน้อยใจไข่แห่งพะวงนั้นตกลงแล้วกันที่หลังเหลือความหลังเตือนใจเอาไว้มันคือควันไฟที่จางแล้ว เทิบเทิบเทิบ คุณละคนสำหรับเปลี่ยนมวยแล้วนะ ถ่ายได้ข้าวด้วยครับ ถ้าหากมีน้องอยู่ห้องแห่งไหนน้องมันแรงใจพี่ทนได้พี่ไม่แคร์ถ้าสองเรารักแน่นไม่เปลี่ยนแปลงจนพี่ก็ไม่แคร์เพราะรักแท้พอใจ นอนบ้านที่มงยาคาก็ช่างเถิดนะถึงไม่มีบ้านหลังใหญ่สุดล่าฟ้าเขียวแดนไกลที่ไหนก็ได้ขอแต่พี่มีน้อง เดี๋ยวพักของมีแต่สองคนเอามีเจ้ากับพี่เดี๋ยวพักของมีแต่สองคนเอามีเจ้ากับพี่ฮักที่หัวใจสองไปกับเป็นหนึ่งเดียวบอกเราเดียวตัดขาดปัญหาตามภาษาคนทุกปีกับต้นทานใด ร่างนี้ไงปรุงแต่งด้วยสังขารจะอุทิศให้งานเพื่อตาบานของพี่ แค่อะไรกับคนผู้ดีเสียสีทุกทีคะแนนคะแนนก็แค่เรา ได้ยินเต็มหูรู้อยู่แก่ใจเลยน้องแต่ก่อนพี่ต้องนอนน้อยใจแล้วเหงา น้องสะกิดแท้ทำไมไม่ทุเราโรคประสาทมันเมาเพราะตัวเจ้าไม่โอเค เสียหัวเดบ่อานาบ่ได้เพราะสิได้ผัวพี่เสียหัวเดบ่อานาบ่ได้เพราะสิได้ผัวพี่อย่าดีสังหอนผัวได้พอเศร้ามีแต่เจ้าเป็นสิ่งสำคัญเว้ารับมันเหลือว่ากำลังใจผู้เดียวคือเจ้าอันความเศร้าคือสิเศร้าไปเลยก็ได้ลองเป็นผู้อยู่ใส่ก็ได้พี่น้องบ่แค่ เมื่อแล้วผลงาน มีความรักหวานต้องสำราญใจแน่ ร่างกายทุกช่างมันไม่แก่ไม่อ่อนไม่แอไม่ยอมแพ้ชะตา ทำงานเหงื่อไหล ก็สุขใจตามภาษาชาวป่าช่วยกันทำงานเคียงไหลเคียงมาฟังเสียงนกกาตามภาษาบ้านเรา บ้านใกล้กันเขานั้นก็ว่าเราจน ว่าเศษคนจะทนคิดเอาสองเรา ก้มหน้าใครจะว่าช่างเขาเพราะมีคู่ใจเป็นเพื่อนยามเศร้า งานหนักไม่เบาพี่จะไม่ท้อแท้ จะแสมันยังคำเบากูจะแสมันยังคำเบาขอเพียงเขาไม่อยากเจ้าให้ลืมผู้อื่นมีเงินล้นฟ้าเลยหล่นสันกระตายไหลกระสร้างเงินแต่งเงินหมื่นเงินผู้อื่นบ่ต่อเงินบาทเฮาสวยเงินเขาบ่ต่อสวยเงินไอ้จนถึงวันตายยังลืมน้อง
ขอบคุณค่ะอาส่วนในบาวเคนะคะ ขอบพระคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลมาเด้อค่ะเด้อนะคะ อ่าสำหรับอาประกาศจังหน่อยนะคะขอเว้าจังหน่อยก็แล้วกันสำหรับหนังของเฮาก็ยังฉายอยู่เด้อพ่อพ่อแม่แม่นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ของเฮาก็ได้นะคะหนังของเราก็ยังฉายอยู่ค่ะ
ครับ ยังสายชูมือครับ
ใช้ทุกมือค่ะนะคะคันผู้ใดอยากเบิ่งหนังเพิ่นว่าเบิ่งจังใดเนาะแม่เจี๊ยบเพิ่นว่าอยากเบิ่งแต่ว่าเบิ่งบ่เป็นนะคะ
ครับ บอกเพื่อนได้เลยบอกเพื่อนได้
ทักเข้าไปเลยค่ะ
ครับ
กดเข้าไปในเพจผู้ศรีวิไลแฟมิลี่นะคะ
ครับผม
กดเข้าไปโลดนะแล้วก็ทักเข้าไปว่าอยากเบิ่งหนังนะคะทางแอดมินของเฮาเพิ่นกะสิส่งเลขบัญชีมา
ครับ อ่า
โอนเข้าไปยี่สิบเก้าแต้ม
แต้มครับผม
ยี่สิบเก้าคะแนน
ครับ
ผู้ลางคนสงสัยว่ายี่สิบเก้าแต้มนี่แม่นหยังนะเอาแม่เจี๊ยบสิเว้าให้ฟังนะคะยี่สิบเก้าแต้มก็คือว่ายี่สิบเก้าบอจุดนะคะอ่าโอนเข้าไปแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปทางแอดมินของเฮากะสิดึงเข้าไปในกลุ่มปิด
อันนั้นละ อ่า นะครับ ครับ ครับผม
ฉายหนังให้เบิ่งทันทีนะคะ
ครับ
ยังฉายทุกมือโอนตีหนึ่งฉายตีหนึ่ง
ใช้ซูเมอร์ครับ แม่นครับ
โอนตีสองฉายตีสองโอนตีสี่ฉายตีสี่คือเก่า
ผู้ใดล่ะสามารถสิมาเบิ่งเกิด
ไม่
ผู้เพิ่นนอนเดิน
ของเฮานี่เปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ก็เซเว่นผู้ได้เด้อ
ครับก็เซเว่นอยู่ตัวนั้น
โอ้ยบ่ว่าแล้วว่าแต่มีเน็ตล่ะ <laughs> อ่ะฟังลองฟังล่ำกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะเบาไหลใหญ่ห่างมันบ่ดีปันใดเพราะว่าเอ้าคือเบาคือหมอลำแท้
ครับผม
ฮะ โอ้ยากน้ำมันโฆษณา
หมอลำดังเพิ่นว่า
<laughs> หมอลำหมอลำกำลังสีดัง
เอาไม่ใช่นี่ หัวเขาไอ้นี่
เอออันใดก็ได้บ่ล่ะ
เป็นตะยาน
วันไหนพี่ว่างว่าง แวะมาบ้า หน่อยเป็นไร ให้เห็นใจคนของมีผู้ห่วงหาแต่น้ำอายบอกขอลายเดินเดินมาเพียงครั้งพอไม่หวังได้หรือไป ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ฉันหากมีตำแหน่งน้อยกับเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง น้องชายเออเออ เออ ลุกขึ้นมาโยมาหย่อนมาฟ้อนซอยกันค่ะ ผู้ใดฟ้อนซอยไปเตรียมส่งหัวใจมารัวๆเร็ว เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหม ไม่มาย้ำยืนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปรับแล้วไม่กลับมา โลกหน้าตาหรือพัญญารู้ตัวพอทนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเป็นบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ดี เป็นอย่างพี่จะหาปากมาปล่อยเป็นอย่างพี่จะหาปากมาปล่อยให้น้องคอยตั้งหัวไหนสิพ่อไปน้ำอายไปมาอยากมานาละผัวเพื่อนแต่บุกเลยต้องนอนทนถูกผู้เดียวแรงเศร้า รักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำอย่างไรเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นมีแววปลายยามมาข้ามคืนดึกเดินฉันที่นอนซบเศร้าป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำให้ถูกแต่ความพันผูกนั้นยังจำฝังใจ มาคอยอดีใจน้ำเนมาคอยอดีใจน้ำเนไอ้ก็แบบพ่อในคำได้เอิญในมรณะในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่บนหน้าตายถึงบ่มีสิทธิ์และหลับของกันบา วันวานนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหมรักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกันความสำคัญฉันยอมลดตัว ใครว่าชั่วว่ารักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานว่าเมียน้อยก็ยอม ว่าที่วันประจำนั้นตะเวว่าที่วันประจำนั้นตะเวโอ้ยรอรอตะวันเธอตาจะมีบางมาโนได้แต่รอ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 แล้วรอเล่ นอนรอบผัวเขา มันแสน กลม เสียงดีมากแม่วาสนาขอบคุณค่ะโอ้
โอ้แบบเป็นยอดเห็นพุงหมดเนาะ
ยมวนมวนจ้าวาสนาเอา ก็เห็นพุงแหละเนาะ กับร่างกับทำทาพอเห็นตัว
โซ่โซ่ โอ้ยกับเป็นยอดเรา
ขอบคุณค่ะ
เห็นพุงรวดใหญ่ไปว่าสร้างตาดีเลยสิ
โอ้ย อันกับเพิ่นตากับทำทาพอเห็นแล้วเนาะ
วันนี้มันเขาโอ้ยพ่อผู้ให้ถือว่าต้องการอ่านมาออกที่เลย
ขอบพระคุณพลังงานบวกนะคะ อันเพิ่นย่องมาว่าผู้งามเสียงดีเนี่ยโอ้ยค่อยขึ้นย่องย่องผู้ตัว
แม่นบ่เลย
เว้ยบ่ว่าแล้ว
ปล่อยกันขึ้นไปกันรับเลยบนฟังเยอะจัง
เอาจวดบัดนี้อยากฟังเพลงไหนแนะนำกันขึ้นมานะคะ มีบ่น้อผัวเขาอยู่ในนี่มีบ่น้อ ลงหาน้ำงอนเพิ่งหูมาก่อนว่าน้องมีผัวได้ฟังคำเมาแล้วน้องอยากหัวก็กล้าทอมตัวคือคิดเอาไว้ เห็นว่าสองเฮานั้นก็ต่างมีคนอยู่ข้างกาย อย่าเข้าไปหาย่านคนเขาสา ว่าน้องมันสัวคนเขาสิเว้า ว่าน้องใจผัวบอกลาเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ ยันว่าสองเฮา นั้นก็ต่างมีคนอยู่ข้างกายกฎหมายบางออกบ่มีข้อใดเป็นสู่ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักผัวเขา ขันเมาก็ยานผัวได้ เอาคืนกินก่อน